มาดูเจ้าเงาะเก็บมังคุดกันนะครับผม นี่ครับผมมังคุด เจ้าเงาะกำลังเก็บมังคุดที่มันร่วงอยู่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาขึ้นนะครับผม ดูครับดูต้นมังคุดสิครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องมาสอยนะครับผม พรุ่งนี้จะต้องมาสอย พี่ๆคนไหนสนใจ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ นี่ลองกองครับผม ดู ดูครับดูลองกองสิครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ ดูครับ โอ้โห สุดยอดของลองกองเลยครับ ดกมากๆ พี่ๆคนไหน สนใจ แอดไลน์มาได้เลยนะครับผม ดูครับ ดูครับ ดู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 ความความดกของเขาสิครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห ตามเจ้าเงาะมาครับผม นี่ เป็นไงบ้างครับ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม นี่มันยังแก่ไม่เต็มที่นะครับ มันยังมีฝักมีมีลูกเขียวๆอยู่ครับผม ดูครับ ดูครับ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม เจ้าเงาะพามาเก็บมังคุดนะครับผม นี่ครับผม มังคุด เดี๋ยวเจ้าเงาะจะมาขึ้นมังคุดพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตามชมกัน ว่าเจ้าเงาะเราจะได้เท่าไหร่มังคุด มังคุดลองกอง พี่ๆคนไหนสนใจ แอดไลน์มาได้เลยนะครับผม พร้อมตัดครับ พร้อมตัดพร้อมสอยตลอดเวลาครับผม มาดูกันครับ นี่ เจ้าเงาะพามาเก็บมังคุด โอ้แม็กเจ้าเงาะพามาเก็บมังคุดนะครับผม ดูครับ นี่มังคุด เก็บมังคุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บลองกองกับมังคุดกันนะครับ อ่า มาสอยมาสอย พรุ่งนี้เราจะมาสอยกันนะครับ นี่ ดูครับ อันนี้เราสอยไปแล้วนะครับ เราก็มาเก็บ นี่เป็นไงบ้างครับ นี่ครับผม เราสอยไปแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเก็บตามหลังครับผม บางอันมันก็ไม่ลงตะกร้านะครับผม นี่ ดูกันครับ นี่ครับผม เป็นไงบ้างครับ นี่ ตามเจ้าเงาะมาเลยครับผม โอ้โห เรามาเก็บมังคุดกันนะครับ นี่ครับ แต่ลูกเล็กๆมันจะดีกว่านะครับ มันไม่มีเม็ดครับผม ถ้าลูกใหญ่มันจะมีเม็ดนะครับผม ลูกเล็กๆมันจะกินดีกว่า นี่ นี่มาดูกันครับ ดูครับ ดูลองกองครับผม ดู ดูลองกอง โอ้ ต้นนี้น่าจะใช้ได้แล้วครับ พอลูกดำๆแบบนี้มันจะหวานนะครับ ลองกองถ้าลูกดำๆมันจะหวานนะครับผม อ่าเป็นไงบ้างครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ